ทีมนครพิวัตรมาวันนี้นะครับตั้งใจมารับฟังปัญหาของพี่น้องมารับฟังนะครับข้อเสนอแนะแนวทางจากพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรเป็นหลักครับเพราะทีมนครพิวัตรเป็นทีมที่ทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ทำการเมืองแนวใหม่นะครับที่ให้ประชาชนมีส่วนรวมนะครับให้ความสำคัญของประชาชนได้มีส่วนรวมในการกำหนดนโยบายรวมกับทีมนครพิวัตรครับ
เบื้องต้นเนี่ยเนี่ยผมอยากให้น้องๆเยาวชนที่อยู่แก่ๆผมเนี่ยได้แสดง
อ่าครับ
ได้แสดงความคิดเห็นก่อนผมเข้าใจว่าต้องมีสำนึกในเชิงประชาธิปไตยพอสมควรมานั่งแก่ๆผมนี่นะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอเสนอสักข้อสองข้อว่าเทเขียนเขียนอะไรยังเขียนนโยบายเสนอไปยัง
อ๋อตอนนี้ยังไม่แก้นะครับแต่ว่าคิดไว้แล้วครับ
เอาคิดไว้เสนอได้เอา
ของผมก็ผมอยากจะเสนอที่สำคัญนะครับคือการศึกษาครับกับเรื่องของการออกกำลังกายครับก็วานวานนะครับหลักตั้นของตึกคืออิฐใช่ไหมครับหลักตั้นของชีวิตก็คือการศึกษานั่นเองทีนี้นะครับในการประกอบชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับหลายๆสิ่งนะครับเราเห็นว่าเวลาเราจับจดอะไรไม่ได้เลยนะครับก็เพราะว่าการศึกษาเราเนี่ยไม่ต่าตันคนที่มีความรู้หรือว่าไม่ต่าตันคนที่มีประสบการณ์นะครับเราไม่จำเป็นที่จะเราจะต้องรู้ลึกคือรู้แบบลึกทุกเรื่องนะครับแต่ก็ให้เรารู้กว้างๆเพราะว่าอยากให้มีการส่งเสริมด้านนี้นะครับและอีกอย่างนึงครับการออกกำลังกายครับคือปัจจุบันนี้คือพูดตั้งแต่ในบ้านเลยนะก็คือพ่อแม่ของผมนะครับชอบเล่นว่าไอ้ลูกนะออกกำลังกายเรามั่งเราอยากได้สุขภาพดีเราต้องทำเอาเองแต่ว่าพอตกเย็นถึงพ่อแม่ผมก็นั่งกินเบียร์กินเหล้าทุกวันถึงมันก็เราถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับมันก็ไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียกว่าออกกำลังกายใช่ไหมครับทีนี้ถ้าส่งเสริมแบบว่าเออนะกลางบ้านคุณมีศาลาประชาคมถึงไปหาเดินซื้อช่วยๆมานะครับไปไปคือไม่ใจมองในไงตาลึงไงครับคืออยากให้มีคนปลอดสุขภาพดีมานำเราใช่ไหมซึ่งคนเห็นบางทีคนไม่ตาไว้ปะเนี่ยอ้วนตุ๊บเลยตึงตึงแบบไม่ตาว่าไอ้ยาเคยหนุ่ยปวดหัวเขาอะไรจังเลยทีนี้ได้แกแบบไม่ยอมออกกำลังกายทีนี้เราอยากให้ว่าผมเหมือนบางทีมันอยู่ไกลใช่ไหมบ้านผมไปเทศบาลมันเนี่ยครับขับรถไปนานบางทีชวนคนเดียวตึงคนกลางบ้านนะว่าอ่ะไกลมั่งลูกเอ้ยเดี๋ยวมืดค่ำไม่มีใครอยู่บ้านแต่จริงนั่งกินเหล้ากันต่อตึงนั่นแหละมันเป็นกองอ้างของหลายคนครับทีนี้อยากสำคัญก็คือสถานที่ออกกำลังกายครับมีแค่แค่บ้านเรานะครับมีอาจจะมีศาลา เล็กๆนะครับกลางๆอาจจะเป็นน้ำโคลอะไรนี่ก็มันคือมันเป็นความหมายใจครับบางทีเราลบจากเรื่องโรงเรียนให้แบบนี้ไหมครับ บางทีสอบตกอะไรก็เกลียดเกลียดตึงเล่นกีฬาวะ เหมือนผมนี่ผมสอบตกไล่จ้าแต่ผมไม่ใจเกลียด คือ เรียกว่าผมมีวิธีระบายทุกตอนก็คือมันมีธรรมดาครับเรียนสาวิทเราก็สอบตกสอบผ่านไล่จ้า คือคือว่าแต่ผมเหมือนเด็กเก่งๆเกลียดๆเรียนมากใช่ไหมครับปวดไอ้ยาสอบตกวิชานึงบอกว่าบอกกับตัวเองว่าไม่ไหวเลยไอ้ยาไปตามปืนดีไม่หันไปคุยกับพ่อแม่แต่เราอันเรามีทางออกหลายอย่างครับ เรียนก็ คือถึงว่าไม่เก่งรุดๆนะครับแต่ว่าเรามีทางออกผมมันเป็นคนอย่างเกลียดยาเสพติดมากเลย คือเกลียดตั้งแต่พอตัวเองเลยนะบอก คือบอกว่ารักสุขภาพอย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่าเขาทำไม่ได้เลยสัญญาลูกนะปีหน้า นับเลย เลิกบุหรี่เลยปีไหมแต่ว่าคือส่งเสริมผมคือส่งเสริมมันอยากให้ผมออกกำลังกายคนนี้นะครับนะทีนี้ผมอยากจะชวนคน หลบๆบ้านเลยบอกว่าเนี่ย แต่ว่าดีๆนะกลางบ้านเราครับตั้งชุมนุม ทีนี้ออกกำลังกายกันให้ ไม่เครียดครับ ไม่ต้องไปพึ่งเหล้าไม่ต้องไปพึ่งบุหรี่อะไรนี่คือต่างออกที่ถูกต้องสำหรับผมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอยากให้ อ่า มีอีกเรื่องครับพี่โจแกย้ำกับผมว่า ประเด็น ของ ในการเมืองนะครับการเมืองส่วนใหญ่นี่ ความคิดรุ่นต่อไปมาจากเยาวชนใช่ไหมครับก็หมายถึงว่า ผมอยากจะให้ ก้องตั้งนครพิวัตรเนี่ยครับได้มีก้าวไปเป็นส่วนรวม พอผม มารู้จักกับพี่โจนี่เพราะว่าโรงเรียนของกับผมนะครับได้ส่ง กลุ่มผมและเพื่อนนะครับน้องเจนนะครับ คือคือว่าพวกเรานะตอนเด็กๆเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเลยผมบอกตรงๆ คือเป็นเด็กก้าวตึงยับอีเรียนอย่างเดียวแต่ว่าพอได้มาทำกิจกรรมนะครับก้าวไกลเยาวชนมีกิจกรรมดีๆให้พวกเราเด็กๆรุ่นใหม่ได้ทำตึง คือพวกเรา ทำกิจกรรมนะครับความไม่แก่ตัวเราลดครับ ทีนี้ถามว่าหลายๆคนนะครับ รุ่นปีมาตึงติดยามาแจ๊กๆครับแต่ว่าพอมันแกมาได้ออกเล่งไม่มันผมมันเนี่ยครับ มันคือก็ได้รับการยอมรับพอไปถึง ฮัลโหลเช็คกัน ฮะคือมันเราได้รับการยอมรับมันทีนี้รุ่นปีปีก็ครับปรับปรุงตัวเองได้คือทีเรียกบุคลิกภาพนะครับเดินไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเดินคือเดี๋ยวเดินก้มหน้าหูหิวอะไรแบบเนี้ยนะครับพอเราก้าวมาในการพัฒนาบุคลิกเราเปลี่ยนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา เมื่อเราก้าวมาเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะทำในเรื่องใดๆก็ตามนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีครับ ทีนี้การได้ก้าวมามีส่วนรวมนะครับในการทำงานส่วนนี้ ถึงว่าเยาวชนนะครับจะไม่มีส่วนรวมในการเมืองแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เราก็ อาจจะเป็นรากฐาน พอเมื่อเราได้ก้าวมาในตอนนี้นะครับเราเป็นเยาวชน ผมถือว่าเราได้รับการอบรมไปในตัว ไม่ว่าเราจะไปกายไหนนะเดี๋ยวผมก็เล่ากายเล็กผมไปดี เรียกว่าโรงเรียนน้องน้องอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผม ผมผมจำไม่ได้นะผมขอตัวครับ
สมมติว่าน้องสมมติว่าน้องปลาไหล
กับ น้องน้องนกซี่อะไรเนี่ยครับ กับตีเจ้าวัดผมไปถึงผมว่าเจอตันโซ่คนนี้ผม ตอนผมไม่รู้จักตันนะผมว่าตันเก๊กจังเลย แต่ผมเวลาเราก้าวไปทำกิจกรรมจริงๆนะครับเหมือนกับคือเหมือนพอลูกสอนนะอย่าสอนแต่สิ่งดีๆครับสอนให้เรากล้าคือมีอะไรเรากล้าเปิด ปกติเวลามีอะไรนี่เล่นกับเพื่อนเอ้ย นี่ช่วยช่วยคิดที่อะไรที่ถึงพอวันนี้เรามีผู้ใหญ่ครับ เอาช่วงนี้ครับกลับไปกล้าใจที่บ้านกลับไปกล้าใจในสังคม บางที่นะครับการอยู่เดียวๆเนี่ย อาจจะ สำหรับเด็กๆนะอาจจะดูว่าเป็นแปลกหรือว่าเคยมองว่า ดูดูดีอะไรนะผมไม่เชื่อครับผมว่าเราต้องอยู่รวมกับคนอื่นแล้วก็มีความคิดเห็นต้องแลกเปลี่ยนกันครับไม่ใช่มาถึงเราไม่คุยกับเคยเราเก็บแมันมันอยู่ในหัวครับ เวลาเราเก็บในหัวนานๆนะครับเราจะไม่มีที่ระบาย พอเราไม่เกิดการ พูดคุยหรือว่าเปลี่ยนอะไรดีๆกับเพื่อนครับความคิดเราจะอยู่กับตีครับผมก็อยากช่องอย่างครับ การศึกษาดีๆออกกำลังกายดีๆครับของผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับ
ผมเข้าใจว่ากลุ่มนครพิวัตรอาจจะมีคู่แข่งที่สำคัญในอนาคต อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวรับไว้ดีกัน
ครับ
เอา เอามีเอาคนอื่นน้องๆที่ยุคแค่ๆเอาผมอยากให้น้องๆเด็กๆเยาวชนได้ได้แสดงความคิดเห็นกันก่อน ก่อนแต่ผู้ใหญ่มาแย่งเวทีกันไป
เห็นไหมครับฟังนี่มี
ค่ะส่วนดิฉันนะคะในนามตัวแทนของเยาวชนนะคะ
ครับ
อยากจะ มีการนำเสนอนะคะให้มีการ จัดค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมอะค่ะเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนหรือว่า
อืม
ประชาชนในหมู่บ้านนะคะให้มีความตระหนักถึง
ครับ
ด้านจริยธรรมค่ะทางด้านศาสนาก็คืออย่างวันพระก็เข้าวัดทำบุญนะคะแล้วก็ มีศีลธรรมแล้วก็มีคุณธรรมภายในตัวค่ะ ค่ะแล้วก็ อย่างที่สองก็คืออยากส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนะคะให้มี ผู้นำชุมชนแต่ละแต่ละท่องเที่ยวค่ะคือให้นำเสนอเป็นว่าเหมือนกับ ชุมชนของตัวเองมีอะไรที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ เชิญชวนให้แต่ ประชาชนพื้นที่ต่างๆค่ะเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันภายในชุมชนนะคะเพื่อให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อืม ครับ อืม
ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะนำเสนอขอบคุณมากค่ะ
ครับ อืมโอเคครับฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ เข้าใจว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเข้ากับวิธีคิดของท่านสวสิริวัฒน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำเรื่อง ค่ายเยาวชนทำเรื่องของค่ายธรรมะมาอย่างอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วซึ่งก็เป็นข้อเสนอที่อาจจะเข้ากับเรื่องของวิธีคิดอยู่พอดีเลยนะฮะ แล้วก็ข้อที่สองก็เรื่องของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่แปลกนะครับคนที่มานครศรีธรรมราชเนี่ย ไม่ค่อยมาพักไม่ค่อยมาค้างมาก็มาแวะไหว้พระไหว้พระธาตุแล้วก็กลับไปนอนหาดใหญ่ไปไหนก็ไม่รู้ มีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยเมื่อวานผมไปที่ที่พรหมคีรีไปที่พรหมโลกมา คนนครอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยมาผนวดอยู่ที่วัดเขาขุนพนมนะฮะ ก่อนที่จะเสด็จสวรรคตเนี่ยมาบวชอยู่ที่นี่ผมได้แวะไปเมื่อวานนี้ก็ก็ได้ได้คุยกับทางผู้บริหารท้องถิ่นที่นะที่พรหมโลกก็กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนนครเองรู้จักว่าวัดเขาขุนพนมเนี่ยเป็นที่ที่พระเจ้าตากสินมามามาบวชอยู่ที่นี่ก่อนที่จะเสด็จสวรรคต แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อเสนอจากน้องๆที่ สะท้อนมานะครับเป็นข้อเสนอที่ดีฮะปรบมือให้น้องหน่อยครับปรบมือให้นิดนึงฮะครับ
ครับกลับมาตรงนี้เดียวพี่แม่นแกครับ
ครับ
ขับนำไปเป็นภาษากลางปน <laughs> เรามาภาษาบ้านเรากันต่อครับ เอาตัวแทน จาก ตำบลต่างๆหรือว่าตัวแทนลองลองฟังความคิดเห็น พี่สะเทือน
อืม
สักนิดไหมครับเอาละครับเชิญเชิญเชิญ
เอาเชิญเชิญนายกก่อนก็ได้ครับนายกนายกนั่งอยู่แก่ๆกันสองคน
ทั้งสองนายกครับเชิญ
วันนี้ไปไหนมาไหนเจอแต่นายกเว้ย มีทั้งนายกเทศและนายกเล็กนายกน้อยเชิญครับเชิญครับ
ครับดีใจนะครับได้เห็นภาพบรรยากาศพันนี้นะอีกครั้งหนึ่งจากครั้งก่อนเคยทำกันที่หนึ่งแล้วนะที่ที่วัดนะครับเคยทำมาแล้วที่วัดแหลมแต่วันนี้อาจจะแปลกไม่อีกรูปแบบหนึงนั่นคือเป็นที่มานของนครพิวัตรที่เข้ามาบ้านเราเพื่อมารับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรนี่ สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนนะครับว่า ผมเองก็ไล่ปีนะครับที่ทำงานการเมืองท้องถิ่นมาแต่สิ่งที่อยากกราบเรียนพี่น้องในตรงนี้ว่า เราไม่ได้เห็นการพัฒนามากเลยนะครับจากหลายสิบปีอย่างวัดคอนเราอยู่ปะเนียนะครับวันนี้ผมอยากบอกว่าคอนเราพัฒนาน้อยมาก นะครับนี่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะการเมืองครับบางครั้งเราจะไม่เท่าเข้าถึงการเมือง แต่วันนี้เห็นแล้วว่าจังหวัดอื่นนะครับภาคอื่นก็ไปไกลแล้วแต่ว่าบ้านเรายังถอยหลังพี่น้องครับถอยหลังใช้มาจากอะไรเนี่ยพี่น้องยองฟังจากทีมนี้นะครับเพราะอะไรครับที่ผมมองง่ายๆในความคิดของผมนะพี่ศิวัตรครับนั่นก็คือการเมืองแบบผูกขาดการเมืองแบบทายาทนะครับวันนี้ทำให้คนเราอยู่อยู่กับที่นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเวลายาวนานแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ ผมเชิญชมมาครับท่านสวศิวัตรมาครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือท่านได้มีโอกาสได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาในการเลือกตั้งของพี่น้องชาวท่านมาจากรากหญ้าครับมาจากคนคนเดียวมาจากการวิถีชีวิตที่ต้องเดินลุยตัวเองนะครับตอนนั้นชาวอำเภอหัวไทรเราก็ช่วยเหลือท่านจนได้เป็นทุกวันนี้นะครับและการวันนี้ท่านก็ไม่เคยทิ้งนะครับจังหวัดนครได้ทำหน้าที่ดูแลเยาวชนคนนุ่มสาวตลอดมานะครับและวันนี้ผมเชื่อว่ายังมีเอาแนวคิดของบ้านเราเพื่อไปพัฒนานี่คือสิ่งที่ผม ชื่นชมท่านมาตลอดนะครับและผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องมาคิดนะครับโดยเฉพาะอำเภอหัวไทรนะครับนี่ผมอาจจะข้ามประเด็นนิดนึงครับว่าอำเภอหัวไทรนั้นเดี๋ยวจากที่ผมเคยเป็นนายกอบตมาตั้งแต่ปีที่สาม นะครับที่สามทำอำเภอหัวไทรเรา พัฒนาก็น้อยครับน้อยมาก ส่วนหนึ่งเราเห็นแนวทางการพัฒนาแต่เราเราทำได้ไม่ได้พี่น้องครับ เราแต่รอประมาณนักการเมืองระดับชาตินะครับระดับที่สูงว่าเราเขาก็มองมาเห็นว่ามันมืดมิดไปหมดนะครับแต่สิ่งที่เราค่ายความคิดทุกครั้งไม่เคยได้รับการสนองตอบซึ่งไอ้หายพี่น้องครับ สิ่งที่คนหัวไทรต้องการโดยอาศัยความเป็นลุ่มน้ำปากพนังนะครับหัวไทรต้องการการพัฒนา อาชีพนะครับ อาชีพของเราคือเกษตรกรรมทำนาปลูกผักนี่พี่น้องแต่เราไม่สามารถนำน้ำก้าวสู่พื้นที่ทำนาได้ปลูกผักได้นะครับตลอดทั้งปี การหัดมีโครงการดีๆโครงการประดับดีหรือโครงการของในหลวงเข้ามาส่งเสริมเข้าประมาณมาทุ่มให้ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นล้านแต่วันนี้เรายังมีปัญหาครับ มีปัญหามาตลอดสิ่งที่ต้องทำนั้นก็คืออยากฝากนะครับกับทีมนครวัดทำพลือนะครับหลังจากนี้เรามาจัดระบบการบริหารจัดการน้ำให้กันพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรได้สามารถทำนาได้ปีละสองครั้งปลูกผักได้ตลอดปีนะครับเนี่ยคือผมอยากกราบเรียนว่าสิ่งที่ผมทำนะครับอาจจะยกตัวอย่างของแหลมนะครับก็มีการต่อสู้มาทุกครั้งถ้าว่าทุกครั้งที่ผมทำหน้าที่ตรงนี้นะครับถ้าว่าไทยผมลงการเมืองมาหลายสมัยนะครับแต่ผมบอกง่ายๆว่าวิธีการแก้ปัญหาก็คือแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีก่อนนะครับแล้วเรื่องอื่นจะตามมานะครับตามมาเรื่องของสังคมอะไรก็ตามมาเรื่องของการศึกษาก็ตามมาแต่ว่าพ่อแม่นะครับพ่อแม่นั้น ไม่มีอาชีพไรนะครับตื่นเช้าขึ้นมาทำนาก็ไม่ได้วันนี้ไล่ๆนะครับวันนี้ก็ดีขึ้นในอำเภอหัวไทรนะครับอาจใช้โครงการประจำดีแต่หลังจากนี้ผมบอกว่าสิ่งที่ต่อยอดนั่นก็คือ ถ้าเรามีแนวคิดดีๆทำพลือนะครับระบบบริหารจัดการน้ำระบบชลประทานที่ดีขึ้นโดย ใช้งบประมาณหรือใช้แนวคิดของเราการงบประมาณมาจากข้างนอกได้ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็รวมกันคิดรวมกันทำรวมกัน